ค่ะ
สวัสดีค่ะอีที
สวัสดีค่ะ FC วันนี้มาพบพ่อแม่น้องอันดากับน้องอันดาพี่น้อง ฝนตกพี่น้องไอ้2-3 มื้อแล้ว
ฝนตกแรง
เป็นอาทิตย์ได้แล้วพี่น้องบ้านแม่น้องดาพายุเข้าพี่น้องไปไสมาไสบ่ได้ คนก็เป็นไข้หลายหลายพี่น้อง แม่น้องดาก็ ยังเป็นไข้อยู่พี่น้องเสียงจนบ่ค่อยอยากมีเอ้าสิหาปิดปากด้วยลูก <laughs> น้องอาดากับน้องอาดาก็เป็นไข้พี่น้องแต่ว่าดีขึ้นเบิด พ่ออันสองคนนี่หายพี่น้องแม่น้องดาต่อพี่น้อง อันไข้หลายจนพี่น้องนอนหลายจนฝันพี่น้องจักส่ำใดพี่น้อง ฝันกับฝันกลางวันไหมพี่น้องนอนฝันกลางวัน นอนกลางคืนจนฝันไหมพี่น้องไปนอนกลางเว้นนอนกลางเว้นหลายจนฝัน กินยาไปเขากินยาหลายนะพี่น้องเอานี่มันเข้าไปนะลูก เข้าไปตายนะตายนะ จนน้ำหนักลงไป3 โลพี่น้องไข่อาทิตย์เดียวน้ำหนักหายไป3 โลพี่น้อง มันกินข้าวบ่แซ่บนะพี่น้องวันนี้ว่าสิเล่าความฝันพี่น้อง ฝันกลางวันนะพี่น้องนอนอยู่ใต้ถุนบ้านพี่น้อง นอน พากันนอนกันสามแม่ลูกพี่น้อง พากันอันอากาศมันหนาวๆเนี่ยพี่น้องก็เลยดังไฟนะพี่น้องดังไฟใส่เตานะพี่น้องย่างเจ้าของไปนำย่างแข้งย่างขาไปนำแบบ ย่างเขาเรียกหยังพี่น้องยืดเส้นยืดสายนะพี่น้องเพราะว่าแม่น้องดาบ่ได้นวดขานะพี่น้องขาเส้นเขาเรียกหยังพี่น้องเส้นอัน
แม่ไปขาเป็ด
ไม่ไปขาเป <laughs> อันเส้นนะพี่น้องเส้นมันเลย ยึดนะพี่น้องมันยึดคือแบบนี้มันเนี่ยมันบ่ตรงนะพี่น้องมันยึดแบบนี้ขาแม่น้องดานะแม่น้องดาก็เลยอันค้างไฟพี่น้องเอาไฟมา ครับเป็นภาษาชาวบ้านก็เรียกว่า ย่างไฟนะพี่น้องย่างให้เส้นให้เอ็นมันอันยืดเส้นยืดสายว่าไงพี่น้องแม่น้องดาก็นอนหลับเลยพี่น้องแบบเฮากินยานำนะพี่น้อง นอนหลับพี่น้องแล้วฝันพี่น้อง ฝันเป็นแม่หญิงพี่น้อง เป็นแม่หญิงบ่เคยเห็นหน้าแบบเกิดมาก็บ่เคยเห็นสิว่าเฒ่าก็บ่เฒ่าพี่น้องปานกลางคน สิเว้าเฒ่าก็บ่เฒ่าสิหนุ่มก็บ่หนุ่มนะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นมา เพิ่นเลยว่ามา ขอปิ้งปลาแหน่เพิ่นว่า ขอปิ้งปลาแหน่เด้อเพิ่นว่าพี่น้อง ดังไฟปลาถ่านบักหลายหนึ่งเพิ่นว่าพี่น้องในความฝันน่ะเพิ่นเว้านะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็เลยปิ้งปลาพี่น้องเพิ่นก็นั่งปิ้งปลาไปมาแม่น้องดาก็ ถามไถ่พี่น้องไปมาจั่งใดมาจั่งใดนะพี่น้อง เพิ่นเลยบอกว่าปิ้งปลาปิ้งมาเอ้าข้อยให้เจ้าโตหนึ่งเด้อ เจ้าบ่สบายคือสิ ไปหากินหาหยังบ่ได้แล้วว่านะพี่น้อง บัดนี้แม่น้องดาก็เลยอัน ลูกเอาข้าวมาให้เพิ่นเอาไปกินน่ะนะพี่น้อง เอาข้าวไปให้เพิ่นไปกินนำเพิ่นเลยว่าโอ๊ย อัน เลขงวดนี้ข้อยสิซื้อเลข90เด้อ9009ข้อยสิซื้อคักๆเพิ่นว่าเดะ แม่น้องดาก็เลยถามเลาว่า บนหรือล่างล่ะ เราก็บ่บอกบนบอกล่างพี่น้องเราเลยเงียบ
อะไร
เจ้าสิซื้อนะ เราถามแล้วแม่น้องดาว่าเจ้าสิซื้อบ่เจ้าสิซื้อบ่เลขแม่น้องดาว่าซื้อคำซื้อแล้วอย่าลืมซื้อ9009เด้อและจำหน้าข่อยไว้ คำมันถือคำเลขออกตัวนี้แหละเอิ้นข่อยมาเด้อเอิ้นข่อยมาเอาปลาเอิ้นข่อยมากินปลานำอีกกินข้าวนำอีกเพิ่นว่าพี่น้อง แม่น้องดาก็เลยสะดุ้งตื่นพี่น้อง แต่ว่าคนเฒ่าแบบ คนคนนี้บ่เคยเห็นหน้านะพี่น้องเป็นแม่หญิง วัยสิว่าเฒ่าก็บ่เฒ่าสิหนุ่มก็บ่หนุ่มพี่น้องแม่น้องดาคิดว่าประมาณหลัก6กว่าๆนะพี่น้อง แต่เป็นแม่หญิง ก็เป็นคนธรรมดาบ่แม่นสิเป็นผีเป็นสางแบบ เฮ็ดเป็นตาย้านหยังเดะ ก็ธรรมดาพี่น้อง ก็คนคือเรานี่พี่น้องแต่ว่าต่างแต่ว่าเรามีอันผ้าโมกผมนะพี่น้องผ้านี่เพิ่นมัดเข้าไปคือคนสมัยก่อนนะพี่น้องคือผู้เฒ่าสมัยก่อน แล้วเพิ่นก็บอกเพิ่นก็ปิ้งปลาไปปิ้งมาเพิ่นก็เลยแบ่งให้แม่น้องณดาพี่น้องพอแบ่งเสร็จแล้วเพิ่นก็เลยว่าโอ้เลขงวดนี้เนี่ยเลขมันสิมา9009แล้วเพิ่นว่าพี่น้องเว้าแบบลอยๆพี่น้องแบบว่า คือจงใจคือสิบอกแม่น้องดานะพี่น้อง แล้วแม่น้องดาก็เลยถามว่าสิมาบนมาล่างในความฝันเว้ากับเพิ่นแบบนั้นพี่น้อง บ่แม่นว่าบางคนว่าโอ้แม่น้องดานอนหลายฝันอันนี้บ่แม่น้อง ก็นอนตลอดพี่น้องนอนแต่ก็บ่ได้ฝันอิหยังนะพี่น้องเพิ่งจะมาฝันนี่พี่น้อง เพิ่นบอก9009เลยเด้พี่น้อง พอเพิ่นบอกเลขแล้วเพิ่นก็ ย่างออกไปแต่ใต้ถุนบ้านแม่น้องดาพี่น้องเลขบ้านนี่ เลขบ้านแม่น้องดานี่เป็นเลข2ตัวพี่น้องเลขบ้านแม่น้องดาเด้อพี่น้องอันนี้คือเลขบ้าน เดี๋ยว FC สิถามว่าเลขบ้านแม่น้องดาเลขอะไร
ใช่ก็แด
เลขบ้านเด้อพี่น้อง <coughs> บ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ยไปไสมาไสก็ยาก พูดถึงอัปเดตอาการของแม่น้องดาขากับพี่น้อง คือสิย่างบ่ได้นำมันเอาตรงๆพี่น้องเว้าแบบทำใจได้เลยพี่น้อง คือสิย่างเป็นปกติคือคนอื่นบ่ได้ดอกขาแม่น้องดานะนอกจาก สิ ได้ผ่าตัดนะพี่น้องเพราะว่า กระดูกนี่แม่น้องดาล่าสุดนี่แม่น้องดาได้ไปอันหาหมอนี่ไปเอ็กซเรย์คืนนะพี่น้องเพิ่นว่ามันกินไป 80% แล้วก็คือ หาเงินผ่าอย่างเดียวนะพี่น้องหาเงินผ่าอย่างเดียวผ่าแล้วก็ใส่เหล็กแบบนี้พี่น้อง ว่าตอนนี้แม่น้องดาก็ ขาแม่ของอัน ที่มันกินขาแม่น้องดาพี่น้องกินยาก็รู้สึกว่าดีขึ้นพี่น้องจากแต่ก่อนเคยใส่ไม้คันเท้าแม่น้องดาก็เริ่มย่างได้บ่ต้องใส่ไม้คันเท้าพี่น้องเริ่มย่าง แต่ว่าขาเป๋คือเก่าเลยพี่น้องคือเป็นคนขาเสียไปเลยนะพี่น้องอะแต่บ่เป็นหยังพี่น้องสู้กันไปเนาะ เอาสรุปเลขที่แม่น้องดาฝันเด้อพี่น้องเด้อ เลขของแม่น้องดาฝันพี่น้องแม่น้องดาฝันว่า แม่น้องดานอนใต้ถุนบ้านพี่น้อง นอนใต้ถุนบ้านแล้วฝันเห็นผู้เฒ่าพี่น้องเฒ่าแม่ยิ่งพี่น้อง มาขอปิ้งปลาอยู่ใต้ถุนบ้านพี่น้อง พอทีนี้พี่น้องเพิ่นก็เลย ปิ้งปลาไปปิ้งมามาแล้วเพิ่นก็เลยเอาปลาให้แม่น้องดาตัวนึงพี่น้องและเพิ่นก็เลยเว้าแบบลอยๆว่าเลขงวดนี้ สิออก9009พี่น้อง แต่ว่าแม่น้องดาคิดมัก ล่างพี่น้องเพราะหยังเพราะว่าแม่น้องดาฝันก็อยู่ใต้ถุนบ้านนะพี่น้อง ส่วนเลขที่บ้านพี่น้องนี่ อันนี้คือเลขที่บ้านพี่น้องเลขที่บ้านของแม่น้องดาก็คือ70นะพี่น้องเด้อนี่70เลขที่บ้านพี่น้อง อันนี้แม่น้องดาฝันพี่น้องแต่แม่น้องดาคิดว่าน่าจะเป็นหลางพี่น้องเพราะหยังเพราะว่าฝันแบบมันฝันใต้ถุนบ้านนะพี่น้อง เนี่ยแคปหน้าจอไว้พี่น้องฝันกับฝันบ่หลายพี่น้องฝันส่ำนี้แหละสะดุ้งตื่นพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้บอกบนบอกลางซ้ำพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเป็นแม่ยิ่งพี่น้องเป็นแม่ยิ่ง บ่เคยเห็นหน้าแม่พี่น้องแต่ว่าเป็นคนธรรมดาแหละพี่น้องบ่แม่นผีแม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย แล้วก็มี FC หลายๆคนที่เพิ่นเป็นห่วงแม่น้องดานะพี่น้อง เพิ่นก็โทรมาถามแม่น้องดาจะได้กลับเมืองไทยบ่ สิได้กลับอยู่เด้อจ้าแต่แม่น้องดาขอกินยาก่อนเพราะว่า ยาต้องกินให้ครบตามที่หมอที่ประเทศลาวเพิ่นแนะนำแม่น้องดาพี่น้องเพราะว่าอยู่ประเทศไทยแม่น้องดาสู้บ่ไหวนำค่าใช้จ่ายพี่น้องเพราะว่าแม่น้องดาเป็นคนลาวเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้มี อันอิหยังพี่น้อง แม่น้องดาบ่ได้มีประกันสังคมอิหยังนะพี่น้องก็เลยได้เสียเงินเองทุกอย่าง มันก็ต้องใช้เงินสดทุกอย่างพี่น้องแม่น้องดาก็สู้บ่ไหวก็เลยปรึกษากับครอบครัวแล้วก็เลย อยากมารักษาที่บ้านจุดประสงค์พี่น้อง พอมารักษาแล้วเราได้เข้าโครงการของ ประเทศแม่น้องดามันก็จะมีโครงการรักษาฟรีคือเป็นแม่น้องดาเป็นโรคนี่เป็นโรคร้ายนะพี่น้องเนาะ คือ เป็นโรคที่มันอยู่ในโครงการเฮากินยากินหยังเฮาบ่ต้องเสียเงินนะพี่น้องแม่น้องดาก็เพิ่นก็เลยให้กินยาครบ จำนวนของเพิ่นก่อน แล้วเพิ่นจะกินให้แม่น้องดาให้กินไปเรื่อยๆ กินไปจนขาแม่ พยาธิของแม่น้องดาตายเบิด แล้วถ้ามีเงินอยากผ่าตัดค่อยเว้ากันอีกทีนึงนะพี่น้องเพิ่นบอกแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังให้แม่น้องดากินยาอยู่พี่น้อง แต่แม่น้องดาก็โชคดีตรงที่ว่าแม่น้องดาเป็นโรคร้ายแต่ว่าแม่น้องดาบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดนะพี่น้องเด้อ เจ็บปวดตั้งแต่แรกๆณตอนนี้บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดคือใช้ชีวิตปกติคือคนอื่นแต่ว่า แค่ว่าแม่น้องดาย่างเป๋เอาง่ายๆซะพี่น้องแข้งขามันบ่ส่ำกันพี่น้องขาแม่น้องดาจะสูงต่ำแบบนี้พี่น้องเนี่ย จะสูงต่ำแบบนี้เลยพี่น้องเนี่ยจะสูงต่ำแบบนี้ขาข้างที่เป็นน่ะมันงอเข้าแบบนี้พี่น้อง มันงอแบบนี้ขาเนี่ย แม่น้องดาก็พยายามแบบให้มันตรงพี่น้องแต่มันก็กลับมางอคือเก่าแบบนี้พี่น้องแต่ก็บ่เป็นหยังสู้พี่น้องเพราะว่าเป็นแล้วก็
อยู่ตรงไหน
ต้องทำใจนะพี่น้องเนาะ
กระเป๋ากับบอลลูนน่ะ
ถ้ามีบุญวาสนาก็สิได้มีเงินพามีหยังพี่น้อง ก็สู้ต่อไปพี่น้องได้มันเกิดมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่แม่น้องดาก็บ่ได้ยอมแพ้กับโชคชะตาแล้วพี่น้องก็เฮ็ดงานต่อไป
ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้
แต่แม่น้องดาก็สิกลับไปลุยงานกับแม่นนทิยาคือเก่าพี่น้องเพราะว่า จังใดก็
อุ้ย
ครอบครัวแม่น้องดาก็อยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะพ่อบ้านก็อยู่พุ่นลูกๆก็ต้องไปโรงเรียนพี่น้องอะ
ชมไปชมไปชม
ชีวิตก็ต้องเดินต่ออะก็ขอบคุณแม่ๆ FC ป้าๆหลายๆที่โทรมาถามพี่น้องเพิ่นโทรมาหาหลาย
น้องเลย
แม่น้องณดาเป็นจังไดแข้งขา
พี่ดา
แข้งขาแม่น้องดาก็
พี่ดา
เอาแบบภาษาชาวบ้านก็คือว่า
เฮ้ยของหนูไม่ได้ยินเสียง
ขาเป๋พี่น้องตรงๆจ้ะย่างบ่ได้คือคนปกติแล้วพี่น้องอะ
เฮ้ยมันไปได้
ไปไสมาไสก็ต้องใส่ไม้กันเท้าแล้วบางทีแม่น้องดาก็บ่ได้อันนี้เนาะพี่น้อง
เฮ้ย
บางทีกันใช่ไหมเวลาคนเรียกแม่เขาเรียกว่าอะไร
เก๋
เป๋ <laughs> ทำไมเขาถึงเรียกเป๋
ค่ะเขาถึงเรียกปี
ตอนเช้าหนูก็
ฮะทำไมเขาเรียกเป๋เอาพูดให้ FC ฟังหน่อย
เขาเรียกเป๋
ไม่หนูตอนเช้าหนูก็เห็นเขาเรียกเป๊เป๊
เหรอ
มีชาเขาเล่นเป๋
เหรอทำไมเขาถึงเรียกขาเป๋
เป๋ เขาขาเป๋
<laughs> พ่อแม่ขาเป๋พี่น้องคนที่บ้านก็จะเรียกบ่เอิ้นแม่น้องณดาเด้พี่น้องมื้อนี้มีแต่ขาเป๋ขาเป๋เป๋ไปไสแต่แม่น้องดาก็บ่ได้โกรธอิหยังเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นเรื่องจริงพี่น้องแม่น้องดาก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติไปพี่น้องเป็นเรื่องขำๆไปเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันอ่ะพี่น้องโชคดี1 ตุลาคม68ขอ FC มีโชคมีลาภกับแม่น้องณดานะคะ